สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ อ่าด่านไทยลาวครับ อ่าฝั่งลาวอยู่ท่านาแล้งครับผมท่านาแล้งเนาะ นี่เขาพา Raptor เฮาครับนี่ด้านหลังเฮานี่ Raptor มาจ้ำสมุด นะฮะ ก็คือมาสแตมป์พาสปอร์ตรถนะ หลังจากอยู่ครบหนึ่งเดือนแล้ว ที่การสแตมป์ก็ มีแค่ขี่ ขาออกแล้วก็ไปสแตมป์ขาเข้าครับ แล้วก็จ่ายเงินเพราะว่าบ่สามารถข้ามไปฝั่งไทยได้เนาะ บรรยากาศก็เงียบเหงาครับ เงียบเหงา เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งแพนให้เบิ่งรอบๆเนาะ โอเคครับไปเบิ่งเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกดงโดกครับ นั่นนะ
อืมลองดู
เลี้ยวขวาไปมหาลัยแห่งชาติครับ เลี้ยวซ้ายไปสะพานโอ้เห็นว่าบ้านไผว่าลาว บ่พัฒนาจนบ่แม่นเด้
อันสไตล์ฝรั่งเศส
บ้านคฤหาสน์เศรษฐีใหญ่ครับนี่ อยู่กลางสี่แยกดงโดก มื้อนี้จราจรติดขัดครับเพราะว่าใกล้เวลาสิเปิด ประเทศแล้ว กำหนดการเดิมสามพฤษภา อยู่ไทยก็สิสั่งเลื่อนอีกเดือนหนึ่งมั้งนี่ แต่ว่าก็
นายกประกาศ ห้ามผ่อนปลนล็อกดาวน์ทุกจังหวัด
<laughs>
<laughs> ผู้ว่าราชการทุกจังหวัด
ดีแล้วจะได้ปลอดเชื้อดีๆ ก็ก็มีข่าวมาแรงติทัวร์จีนติดต่อมาแล้ว <laughs> บ่เป็นหยังคันบ่มีเชื้อก็เข้ามาได้ กระตุ้นเศรษฐกิจติ นี่นะฮะ
เอาแค่ภายในประเทศก่อนนะ
เที่ยวในประเทศก็กระตุ้นได้คือกันเป็นคนเที่ยวดี โอเคครับเราเลี้ยวซ้ายไปสะพานไปขัวนะ ขัวเฟรนด์ชิพ
Friendship Bridge อันนี้เขามาอย่างนี้
คฤหาสน์ อันนี้คฤหาสน์ประจำลาว หลังบักใหญ่ครับนี่อันนี้บริษัทเราอยู่นี่บ่นี่ ขายแมคโคร คนรวยก็รวย <laughs> แต่ละประเทศสิมีคนรวยอยู่สามสิบเปอร์เซ็นต์บ่ ทั่วโลก อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ ขนาดรวยปานกลางแล้วก็ยากจนตามลำดับ ใช้เวลาจากทางง่อนไปสะพานก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
นี่ โอ้โห
โอเคครับตามไปเบิ่งเรื่อยๆครับนี่ หน้าเราเป็น ศูนย์ อย่างนี้อ่าสุวรรณีจ้ะ
อืม บอกพุ่มมาพุ่มมาเลย
ของสุวรรณีขายเครื่องก่อสร้าง อ่านประวัติเรานี่เริ่มต้นจาก ร้านน้อยๆบ่
อืม
ร้านน้อยๆร้านก่อสร้างน้อยๆจบมา รอเฮ็ดงานว่าซั่นเดะ ก็มีทุนน้อยๆเปิดร้านก่อสร้างน้อยๆเริ่มขยายใหญ่ขึ้นมา ก็ส่งน้องไปเรียนนอกติ จบ อิหยังอยู่ออสเตรเลียสักอย่างอะ การเงินการธนาคาร แล้วมาเป็นผู้ช่วยจัดการเรื่องเงิน ก็เติบโตขายหุ้นได้ ร่ำรวยครับถูกทางเฮ็ดถูกทาง เนี่ย ภาพสองฝั่งทาง เนาะ ติดไฟแดงแล้ว มีสี่แยก อิหยังครับนี่
เงินเหียงมันจำบ่ได้
บ่มีป้ายบอก
บ่มีป้าย
อ๋อที่ว่าจะไปไชเศรษฐาติ
อืม
เลี้ยวซ้ายไปไชเศรษฐาบ่
อืม
ขวานี่สิ เข้าในเมืองแล้วมั้งทางลัด
มันก็
ตอนนี้เราอยู่ถนนสี่ร้อยปีครับนี่
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบปี โอ้สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยครับนี่ <laughs> ชื่อถนนเลาครับสี่ร้อยห้าสิบปี ตรงอย่างเดียวครับไป ฮอดสะพานกักนะ บรรยากาศ ถนนเส้นนี้บ่ค่อยติด แต่รถบรรทุกหลาย คันเปิดสะพาน ครับตอนนี้เรามาเจอรถ ท็อปห้าร้อยครับ รถท็อปห้าร้อยเป็นรถเจาะน้ำโลคอลครับนี่โอ้ รายได้ดีครับช่วงนี้รับเจาะน้ำบาดาล
อืม
ส่วนมากจออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรครับถึงสามสิบครับ
ยี่สิบถึงสี่ เบื้องต้นเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนนั้น
ครับ ได้น้ำเกือบทุกหลังคาเรือนครับมีบ่อน้ำเป็นของตัวเอง อยู่ในประเทศลาว
ระบบประปาทั้งหมด
ครับ นี่ครับผมบรรยากาศตอนนี้อยู่ที่ด่านท่านาแล้งนะ ก็เงียบเหงาครับ ปกติสิมีรถจอดเต็มนะครับนี่ จอดเต็มตอนนี้ บ่มี นะบ่มีนักท่องเที่ยวครับเพราะเขาบ่อนุญาตให้ผ่านอยู่แล้ว สิมีแต่รถบรรทุกสินค้านะสามารถ ผ่านเข้าออกได้ครับผมแต่ว่าต้องปฏิบัติตามขั้นตอน นะฮะ นะเงียบเหงาเงียบเหงาเหลือเกินครับนี่อเมซอน กับปิดที่กันครับ close ตัวให้บริการ นะนี่เงียบเหงา <laughs> Raptor เขาครับ สแตม ฟอร์ด Raptor นะฮะ บรรยากาศเงียบเหงาครับเงียบเหงาเงียบเหงา ก็ อีกบ่โดนครับก็คงสิได้ ปลดล็อกครับเพราะว่าผู้ติดเชื้อก็ คงที่ครับสิบเก้าคน สิบหก สิบเจ็ดมื้อแล้วบ่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น นะมีแต่รักษาหายครับผม ก็ที่ลาวก็ประมาณวันที่สามครับสิเริ่มปลดล็อกคลายล็อก ให้คนเดินทางข้ามแขวงข้ามเขตหยังได้ แต่ก็ต้องรอเบิ่งที่ว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่นะครับเนาะ โอเคครับนี่บรรยากาศคร่าวๆครับผมเนาะ นะครับบรรยากาศภายในครับเงียบเหงา จุดแลกเปลี่ยนธนาคารก็เงียบเหงาเบิดนะครับ นี่ก็มี ครับทางออกไปแต้มขาออกก็เงียบเหงาครับ พอมี พอมีคนครับนักท่องเที่ยวก็เยอะ สำหรับผู้ที่สิข้ามไทยก็ ต้องขอเอกสารครับมีใบรับรองแพทย์ ใบรับรองแพทย์แล้วก็ เอกสารจากกงสุลครับ แล้วก็ ยินยอมว่าเราต้องไปกักตัวอีกสิบสี่มื้อครับอยู่ทางฝั่งไทยครับผม นี่ครับเงียบเงียบเหงา ก็ยังไปหาพี่อ้วนครับสโตสแตม เสร็จแล้วครับ ใส่นอพี่อ้วนใส่นอ อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้ว Raptor เรา นะ ร้อย เอาสิเดินทางเอาแล้วครับบัด ใช้เวลาบ่โดน จำหนังสือ ประตูพ่อกับ สวนจ เลี้ยวซ้าย กำลังมุ่งหน้ากลับทางก่อน จุดชมวิวมันขึ้นหมดแล้วพี่วะ อ๋อวิวไม่ใช่ สะพาน ไทยลาว บ้านท่านาแล้ง ก็เป็นชื่อด่านด่านท่านาแล้ง ท่าเรือตรงไปกับรถเลี้ยวซ้าย
จอดจอดรถ จอดรถ
เลยไปเส้นดงดกนะครับ
เที่ยว
สวนอุทยาน อุดคักอุดแน่เลยตัวนี้ เป็นตอนแล้วก็ อุดนี่ออ่างสรุเราได้อุดตันบ้านอ่อน นี่อุทยานทางนี้จะเป็นสวน ดอกคูณ สวยงาม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับมาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ด่าน ท่านาแล้งครับ อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ ช่องผม ขอบคุณครับ